Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและนี่ก็คือรายการ GPS-Gamer นะครับ อยู่กับอยู่กับผมอีกนะครับผมในการจะมาสร้างความเกลียดนะครับกันในการรีวิวครั้งนี้นะครับ <laughs> โอเค จะแคสคลิปนี้ทั้งหมดขอเป็น สิบ นาทีแล้วกันเนาะ เพราะว่านี่มันก็ดึกมากแล้วแหละ ประมาณ ห้าทุ่ม ยี่สิบหก นาทีนะครับ ก็แคสสักประมาณ สิบ นาทีนะครับ โอเค นะฮะ อืมฮึอืมฮึจับเวลาอยู่ครับ อาจจะเป็นสัก เก้า นาทีกว่าๆนะครับผม เพราะว่า อืม ก็ลงคลิปเลยนะครับ ถ่ายปุ๊บ ลงเลยปั๊บนะครับ อืม โอเค ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดในโลก Minecraft นะครับ ก็คือพวก เอ่อ ไม้นะครับ แล้วก็อาหารและพวกนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่มีพวกไม้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงซาวแป๊บหนึ่ง โอเค เออ เราเจอของแรแล้วครับ อันนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นของแรกัน เดี๋ยวผมจะลองไปหาที่เขาบอกว่าเป็นของแรดูอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ ที่ซ่อนไอเทมที่เป็นวิหารจะอยู่กลางๆทะเลทรายนะครับผม ผมจะลองหาดูสักแป๊บหนึ่ง ถ้าไปแล้วก็ไม่เจอผมก็จะวิ่งหาทำแถวบ้านแถวนี้เอานะครับ ผมนะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวค่อยมาขุด sugar cane ครับ โอ้ sugar cane มันเยอะจังไม่รู้ อือฮึ <coughs> โอเค รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของ อ่า นะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้โอเค บางทีมันจะติดกับ เอ็น พี ซี เลยนะ จะบอกไว้ก่อนนะครับ ใกล้ๆที่เราจะสร้างบ้านพอดีเลย นี่ว่าเราผู้ดีจัดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกันข้างล่างมีไอเทมยังไงบ้าง โอเค เก็บขนแกะไปนะครับ โด โดขนแกะเอาไปทำอะไร เอาไปทำเตียงครับ อุ้ย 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 ชิบหายละ โอเค เอามาทำไมเนี่ย โอ้โห มีทองครับ โอเค เอาเนื้อเน่ามาทำไมก็ไม่รู้ อุ้ย ไดมอนด์ โอ้โห คุ้มว่ะ โอเค ผมรู้ครับ ในนี้มันมีอะไร ผมจะเอากับดักออกนะฮะ หลังจากนั้น ชิบหายละ เดี๋ยวต้องขอเกมโหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆ <laughs> นะครับ ขอโกงเป็นบางช่วงนะครับ แต่ก็จะไม่โกงเยอะ โอเค เก็บกล่องไปนะครับ ประหยัดนะครับ ผมรู้ข้างล่างมีอะไรเป็น ที เอ็น ที นะฮะ ผมเคยได้มาแล้วครั้งหนึ่ง ผมเคยเจอมาละ โอเค ถ้าไม่ได้อะทำไงดี ไม่ได้อะทำไงดีอะต้องยอมเสียไม้กันหน่อยหนึ่งแล้วแหละ เฮ้ยไม้ไม้ไม้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาขุดต่อ โอเค แต่คุ้มครับ คุ้ม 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 เราได้ทั้งเตียงแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีใช้ สามารถมีเตียงใช้ได้แล้วนะฮะ โอเค แล้วเมื่อกี้ผมแวะไปด้วยเทพอย่างเดียว รู้สึกว่า เออ แถวนี้แหละ โอ้โห มีทั้งไก่ มีทั้งหมู รวมสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็จะตั้งบ้านอยู่แถวนี้ โอเค ตั้งบ้านเลยแล้วกันเนาะ แต่เรา อ้อ มีต้นไม้ โอเค หมูหลบ อยากตายใช่ไหม อยากตายสปาร์ตอน โอเค ตอนนี้เสียทีแล้วครับ โอเค โอเค <coughs> เอาไม่สูงมากสักสักสักสี่บล็อกพอ โอเค ขาดไม้อีก เยอะพอสมควร โอ้พามเกน ห้าทีละ <coughs> โอเค ขอเวลาสักครู่ครับ ขอเวลาสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ผมไปลบอะไรแป๊บหนึ่ง ผมลืม โอเคปะ ลบเสร็จละนะครับ โอเค เรามีเนื้อนะครับ เรายังไม่ต้อง สิบหก ไม่พออยู่ดีอ่ะ ผมว่า ใช่ปะล่ะ อีกชั้นหนึ่งอ่ะ แต่ว่าผมมีทริคครับ บ้านเราแค่นี้ก็ได้ เฮ้ยหมู ทำไมอ่ะ เข้าบ้านเราทำไม เราเชิญนายเข้าบ้านเราแล้วเหรอ บ้านแค่นี้ก็อยู่ได้ครับ นอน แม่โขกหัวแม่โขกด้วยซ้ำ ผมทำให้ดูแล้วกัน เป็นทริคง่ายๆนะครับ รอ เอ่อ ต้นไม้ตกมาด้วยแล้วกันนะ โอเค เก็บไม้ไป เก็บไม้ไป ได้ทั้งหมด หกสี่ยี่สิบแปดอัน โอเค ยี่สิบแปดอัน เอา หกสี่ยี่สิบสี่ อีผายตกเลข <laughs> หกสี่ยี่สิบสี่ กำ โทษโทษ เออ หกสี่ยี่สิบสี่ ถูกละ โอเค หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเลย โต๊ะคราฟ เอ่อ ประตู โอ้ ใช่ ประตู โอเค เราทำที่ตัดไม้ก่อนแล้วกัน โอเค ประตูข้างเดียว ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ดันเจียน โอเคครับมาทั้งหมดตอนนี้ เจ็ดนาทีแล้วครับ อีกสามนาที เราจะต้องไปกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องลาจากกันแล้วนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้ก็มีต้นไม้เดี๋ยว เราปลูกต้นไม้แถวบ้านเอานะครับ เรามีกระดูกตั้งยี่สิบเอ็ดอันใช่ปะ อ่ะ โอเค เราเอาไม้แค่มาห้าอันก็พอละ ยี่สิบสองอันแล้ว โอเค เอามาทำประตูนะครับ โอเค เราต้องทำที่จะขุด ประตู โอเค เรามีเชส เราไม่ต้องทำ ประหยัดไม้มาก โอเค วางเตียงตัวนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย ต้องทำเตียงก่อนไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะ เนี่ย หัวแม่โขกใช่ไหม เออ เก็บของก่อน ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลง ผมเล่นใน normal พอเนอะ โอเค ไปขุดถ่านก่อนนะ โอ้ ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย แคสตอนนี้นะครับ เก้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเซฟกันหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะแถมให้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราต้องขุดเตาเผาไปด้วยนะฮะ เอ้ย ขุดถ่าน นะครับ ขุดหินนี่แหละ เอ้ย ขุดหิน เออ โอเค ตอนนี้กำลังจะ สิบนาทีนะครับ โอเค สิบนาทีแล้วนะครับ อืม เยอะเกินไปละฐาน โอเค สิบสามอันพอก่อน โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเซฟกันหน่อยหนึ่ง มีไอรอนด้วยตรงนี้ โอเค เราต้องสิบเอ็ดอัน โอเค แล้ว โอเค โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รายการ GPS-Gamer นะครับ ก็จะต้อง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในการรีวิวเกมอื่นนะครับ เกมอื่น หรือเกมนี้นี่แหละ นะครับ หรือเกม Minecraft นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปนอนแล้วผมก็จะเลิกแคสเลย เฮ้ย ไม่ได้ดิ ต้องทำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วผมถึงจะหยุดแคส โอเค ดังนั้นเราจะไป โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเก็บของ แน่นอน โอเค ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ